วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เผยว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้มีวันหยุดยาวต่อเนื่องทุกสัปดาห์และนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาเยือนจังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวนมากประกอบกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ล้วนเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเช่นเดียวกันสวนสัตว์เชียงใหม่แหล่งท่องเที่ยวที่เดินทางมาสะดวกอยู่ในตัวเมืองพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเยือนสวนสัตว์เชียงใหม่ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อรองรับ ฮับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลนี้ด้วยได้จัดตกแต่งบริเวณส่วนแรกรับสวนมิสเตอร์ยังด้านหน้าทางเข้าสวนสัตว์เชียงใหม่เนรมิตพื้นที่เป็นทุ่งดอกไม้หลากสีนานาพันธุ์กว่า หนึ่งหมื่น ต้นประกอบด้วยกล้วยไม้ดินสปาโตกลอสติส กล้วยไม้มอคคาร่า ต้อยติ่งฝรั่ง ดอกบีโกเนีย เฟิร์นฮาวาย เฟิร์นรัศมี เฟิร์นกนกและเฟิร์นใบมะขามให้นักท่องเที่ยวแวะถ่ายรูปชมบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติปกคลุมด้วยหมอกและน้ำตกจำลองกับสวนเฟิร์นนอกจากนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์มีการโชว์มาสคอตแดนวันละสองรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบสี่นาฬิกาให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวณบริเวณสวนแรกรับสวนมิสเตอร์ยังนักท่องเที่ยวยังสามารถเที่ยวชมสัตว์ต่างๆโดยรอบสวนสัตว์เชียงใหม่ชมสัตว์ขนาดเล็กที่สัมผัสได้อย่างใกล้ชิดและยังสามารถเลือกทานอาหารที่หลากหลายสไตล์ฟู้ดทรัคณบริเวณมินิซูสัมผัสอากาศหนาวเย็นสุดขั้วติดลบสิบองศากับสโนว์บัดดี้วินเทอร์แลนด์และวัดสักการะองค์พระประธานพระนวพุทธมหาบารมีณวัดกู่ดินขาวชมความน่ารักและป้อนอาหารให้ช้างณส่วนจัดแสดงช้างเอเชียรวมถึงการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์อื่นๆอีกหลายชนิดนั่งรถบริการหรือรถกอล์ฟชมสัตว์และสวนท่ามกลางธรรมชาติแวะถ่ายรูปจุดสูงสุดชมทัศนียภาพตัวเมืองเชียงใหม่ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร
รายงาน
ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน